เผยสเปค Samsung Galaxy A52s 5G ใช้ชิป Snapdragon 778G จอ 6.5 นิ้ว 90 Hz กล้องหลังเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล แบต 4,500 มิลลิแอมป์มีชาร์จไว อาจเปิดตัว 11 สิงหาคมนี้ เผยสเปค Samsung Galaxy A52s 5G ใช้ชิป Snapdragon 778G จอ 6.5 นิ้ว 90 Hz กล้องหลังเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล แบต 4,500 มิลลิแอมป์มีชาร์จไว อาจเปิดตัว 11 สิงหาคมนี้ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีการเผยภาพ render ทางการของ Samsung Galaxy A52s 5G ว่าที่สมาร์ทโฟน 5G รุ่นใหม่จากตระกูล Galaxy A Series ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลพร้อมสเปคเผยออกมาแล้วครับ โดยแหล่งข่าวที่ต่างประเทศระบุว่า Samsung Galaxy A52s 5G จะมีหน้าจอ Super AMOLED ขนาด 6.5 นิ้วความคมชัดระดับ Full HD Plus รองรับค่า refresh rate ระดับสูงสุด 90 Hz ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 778G รุ่นใหม่ ให้แรมสูงสุด8 GB ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล กล้อง macro ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล และกล้อง depth ความละเอียด 5 ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 32 ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่จุใจถึง 4,500 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 25 วัตต์ Super Fast Charge อีกด้วยครับ คาดว่า Samsung Galaxy A52s 5G ในรุ่นเริ่มต้นจะมีแรมที่6 GB และรอม 118 GB โดยมีราคาอยู่ที่ 449 ยูโร หรือประมาณ 17,600 บาทครับ และยังคาดอีกว่า Samsung Galaxy A52s 5G จะเปิดตัวในงาน Galaxy Unpacked ในวันที่ 11 สิงหาคมนี้ล่ะครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ